สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่หน้าสวนละ สวนจตุจักรนี่ที่มีคนถามกันมาเยอะนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์เด็กนะครับ ใครที่นั่งรถมาก็บอกเขาได้เลยอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็ก หาง่ายครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ชื่อในท้องตลาดปลาสวยงามเรียกว่าปลาสายลุงนะครับ ตัวนี้เป็นปลาคาร์ฟหางยาวนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ ปลางวงช้างนะครับ มีอยู่สองตัว ส่วนอันนี้ขอนใหญ่เลยมีอยู่สามจุดนะครับอนูเบียสใบใหญ่ ที่เนยมี African Grey ด้วยหนึ่งตัวนะครับอาทิตย์นี้ ตอนนี้กำลังเลือก sun conure อยู่นะครับ คัดแล้วตัวเหลืองมีอยู่สองตัว เพิ่งเห็นไปอยู่ด้านบนเลยของร้านน้องน้ำ African Grey ชื่อชบา โอ้มีปลอกคอชื่อชบาโอ้เรียกแล้วออกมาเลย ก้านอร์มอน น่าจะเป็นลูกโทนไซส์ใหญ่มาก หอยยักษ์ <laughs> มันเป็นหอยอะไรพี่ หอยยักษ์แอฟริกา โอ้ใหญ่จริงๆ ผมพามาดูปูเสฉวนนะครับ ไอตัวเนี้ยโดดไปอยู่ที่ขานู้นได้ยังไง มาเจอของแปลกครับ ลิงนกฮูก ตาโตมาก เฟอร์เรตทำหน้าสงสัย ดมใหญ่เลย พี่ก็ฉีดน้ำใต้กรงให้หมานะครับ อากาศร้อนมากวันนี้ หมาน้อยอยู่กันเต็มกรงเลย ตัวนี้ขนยาวแล้ว ทรงสวยแล้ว <laughs> เอ้ยจะกินกล้องไง ผมพามาดูปลาหมอสีมาลาวีนะครับ เป็นปลาหมอสีสันสวยงามตระกูลปลาหมอสีเนาะกินทั้งอาหารเม็ดและสิ่งมีชีวิตตัวเล็กนะครับ ตอนนี้ไซส์เขายังเล็กอยู่ยังเลี้ยงรวมกับปลาอื่นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าโตมานี่กัดปลาเล็กนะครับ ชื่อในท้องตลาดปลาสวยงามเรียกว่าปลาสายลุงนะครับ ฉีดสีเรืองแสงเข้าไปสีสันสวยงาม ก็น่าเลี้ยงนะครับ ตัวจริงๆจะเป็นสีใสๆนะครับเขาฉีดสีเรืองแสงเข้าไป ตัวนี้เป็นปลากระโห้ไทยนะครับ ปลากระโห้ไทยเป็นปลาไซส์ไซส์เล็กนะเป็นลูกปลาแต่ว่าถ้าเลี้ยงโตนี่คือใหญ่มากนะครับ ห้าตัวสามร้อยบาท ปลากระโห้ สำหรับคนชอบเลี้ยงปลาแม่น้ำนะครับ ตัวนี้น่านำไปเลี้ยงตัวใหญ่ดี
ปลาที่ใส่ส้มตำอยู่ไหน
แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาชะโดนะครับ ชะโดแม่น้ำสิบตัวร้อยห้าสิบบาท ถ้าเลี้ยงหมดสิบตัวนี่ก็กินเหยื่อกระจุยครับ มีลูกปลาช่อนนาขายด้วยนะครับถุงละห้าสิบตัว ลูกปลาช่อนนาแล้วก็ลูกปลาสวาย ตัวนี้เป็นปลาหมูจักรพรรดินะครับตัวลายทั้งตัวเลยสวยนะครับ ลายออกฟ้าๆนะครับ เป็นเหมือนทางม้าลายเลย ส่วนด้านบนหัวจะเป็นจุดเรียงกันยาวๆนะครับ สวยนะครับปลาตัวนี้ หมูจักรพรรดิสองร้อยบาท เนี่ยครับ ตัวลายลายหางเป็นจุด ตัวเป็นลายทางม้าลาย อันนี้ชื่อว่าคาเดลต้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาท รูปทรงเหมือนปลา กึ่งกึ่งปลากระบอกหรือเปล่าไม่มั่นใจเรียกว่าปลาอะไรนะแต่ตัวเป็นลายลาย อันนี้ก็สวยดีนะครับสี่ร้อยห้าสิบ กระทิงไฟ ห้าร้อยห้าสิบบาทปลากระทิงไฟนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ปลาไหลหรือเปล่า มอนเล่นี้น่าจะเป็นปลาไหลนะสามร้อย หรือว่าตระกูลปลากระทิงก็ไม่รู้ แต่เหมือนปลาไหลเลยอะ มอนเล่นะครับใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เป็นปลากระทิงหรือปลาไหลก็ไม่รู้ ปักเป้า เขียนว่าอะไรเนี่ย ปักเป้าท้องตะข่ายสี่ร้อย ตาแดงด้วยนะครับ จิ้งจกแดงยังมีเหมือนเดิมนี่เจอแล้ว ซ็อกเกอร์ผีเสื้อสองร้อยบาทนะครับ ซ็อกเกอร์ผีเสื้อตัวละสองร้อย ปักเป้าท้องตะข่ายตัวเล็ก สองร้อยบาท นี่ตัวนี้ ผีเสื้อ แอฟฟิตเหรอ ผีเสื้อแอฟฟิตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เหมือนผีเสื้อจริงๆ แมวลายจุด สามร้อยห้าสิบ แมวลายจุดตัวใหญ่เลยตัวนี้ Black Ghost สองร้อยบาทนะครับ Black Ghost เหมือนขนนก ปลางวงช้างนะครับมีอยู่สองตัว สังเกตปากจะเป็นงวงยาวๆออกมานะครับ ตัวก็คล้ายๆนะนี่ฮะเห็นละ ปลางวงช้างแล้วก็จะมีปลาผีเสื้อหนึ่งร้อยหกสิบบาท เสือพ่นน้ำจิ๋วตัวเล็กๆตัวละคู่ละแปดสิบ ช่วงนี้มีลูกปลาเสือตอออกมาแล้วนะครับเสือตอ มาบ้านเราจะเรียกลายเล็กเนาะเสือตอลายเล็กของแม่น้ำโขง มีลูกปลาออกมาแล้วสามตัวสองร้อยนะครับ เขาก็จะคละๆกันนะครับก็จะมีตัวลายดีอยู่ตัวหนึ่ง ดำๆอีกสองตัว ถ้าซื้อยกถุงจะเป็นอย่างนี้อ่านี่คัดตัวนี้สวยหน่อย นี่ไซส์สองตัวสองร้อยตกตัวละร้อยนะครับเสือตอลายเล็ก ใช้ได้อยู่นะครับน่าเลี้ยงอยู่ปลาเสือตอ มีลูกปลาออกแล้ว ตัวนี้เป็นปลาปักเป้าจิ๋วนะครับเขาเขียนไว้หน้าตู้ปักเป้าจิ๋วตัวละยี่สิบบาทหรือที่เราเรียกกันว่าปักเป้ากินหอยนะครับ เอาไปกินหอยที่ขึ้นตามตู้นะครับเป็นปักเป้าคอยกินหอย เขาเรียกว่ากำจัดหอยโดยใช้ปลานะครับ ปักเป้ากินหอยหรือปักเป้าจิ๋วตัวละยี่สิบบาท ตัวนี้เป็นปลาคาร์ฟหางยาวนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับ ปลาคาร์ฟจะมีแบบหางสั้นกับหางยาวนะครับ ปลาคาร์ฟจักรพรรดิมีหลายสีนะครับ ตัวนี้เป็นปลามังกรนะครับรวมตู้เลย มีทั้งทองแล้วก็แดงเลี้ยงรวมกันเลย วันนี้มาถึงร้านพี่เนยแล้วนะครับวันนี้มีของ อาทิตย์ที่แล้วไม่มีของเลยทีนี้ของเต็มกรงเหมือนเดิมพี่เนย พี่เนยบอกว่าซันมีออเดอร์ส่งออกนอกหกสิบตัวยังหาของได้ไม่ครบเลย คอกก็มี วันนี้มีของเยอะอยู่ พี่เนยมี African Grey ด้วยหนึ่งตัวนะครับอาทิตย์นี้ Grey เท่าไหร่ครับพี่เนยหน้าร้าน หมื่นเจ็ด หลับตาพิมพ์เลย
แต่เหลืองเราไม่มีเลยใช่ไหม
ปื๊ดฉีกอาหารป้อน ปื๊ด ตอนนี้กำลังเลือก sun conure อยู่นะครับ คัดแล้วตัวเหลืองมีอยู่สองตัว นอกนั้นจอกเขียวๆเลยมีแค่สองตัวเองที่คัดได้ กำลังเลือกอยู่ ตัวนี้เหลืองกว่าเขา อืม ดูหัวปีกเหลืองตัวนี้หัวปีกยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย ตัวนู้นแหละ
ขอกินแล้วเนี่ยอันนี้คืออาการของนกลูกป้อนที่เขาป้อนมาแล้วเนาะ
อืม
จะขอกินอาหาร
ขอกินอาหารแล้วแสดงว่าเคยผ่านการป้อนมาแล้ว
เข้าไปข้างใน
ตัวนี้เหลืองตัวนี้แหละ
สำหรับมือใหม่เลี้ยงตัวนี้จะง่ายเนาะเขาป้อนมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปฝึกป้อนใหม่
อันนี้เป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์ไหมครับพี่เนย sun
ใช่
มีอยู่สี่ตัวนะครับ ไซส์พ่อแม่พันธุ์ วันนี้มาดูลูกป้อนเลิฟเบิร์ดร้านน้องน้ำนะครับมีให้เลือกหลายตัวอยู่ร้านพี่เนยไม่มีเลิฟเบิร์ด
ไอ้เหลืองไอ้นี่
อ่าแล้วก็มีอันนี้
อ่านั่นแหละ
สีฟ้าก็มีเลิฟเบิร์ดสีฟ้า
เห็นไหมไอ้นั้นไอ้นั้นโตไป
ส่วนตัวนี้นก cock เดินเล่น cockatiel เดินเล่นครับตัวโชว์ของทางร้าน
โดนงับนิ้ว
อ้าวมากินนิ้วแล้วเนี่ย
นิ้วแล้วหิวข้าว
<laughs> กัดอย่างเดียว ตัวโชว์ของทางร้านครับเดินเล่นเดินไปเดินมาอยู่ คอหักเลยนอนคอหัก ก็มีลูกป้อนหงหยกด้วยนะครับวันนี้ ร้านน้องน้ำ
อันนี้อะไร
ได้หงหยกลูกป้อนไปด้วย สองตัว <laughs> ไอ้คู่นี้มันเดินตามกัดไม่เลิกเลยมันไม่ยอมให้เลือกนก ตามขอกินตามกัดนิ้วอยู่เนี่ย เพิ่งเห็น ไปอยู่ด้านบนเลยของร้านน้องน้ำ African Grey แอบนอนอยู่ตัวเดียว ยืนอยู่บนกรงฟอพัด ปล่อยโชว์เลยเอ้ยเอ้ยไม่ยอมให้จับเว้ย <laughs> สู้สู้สู้ เหมือนจะร้อนนะกลางปีกอย่างงี้ ว่าไง เลือกเลิฟเบิร์ดโตกลับไปด้วยนะครับวันนี้ ได้ทั้งลูกป้อนได้ทั้งนกโตอาทิตย์นี้ แต่ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ละอาทิตย์ราคาไม่เท่ากันเลย ทำอะไรกัน ได้ลูกป้อนหลายตัวอยู่นะครับอาทิตย์นี้ ฟ็อกกำลังเลือกเพิ่มอยู่ แล้วก็ซันก็ได้ไปแล้ว หลับแล้ว อ้าวนั่งหลับ <laughs>
ไม่ไปเอาก็ลอกเขาจะถูกว่ะ
เอ้ยจะกินกล้องไง
<laughs> แฮปปี้ไหมคะ
วันนี้มี ferret ด้วยนะครับ
ราคายังไงคะ
ได้สามร้อยห้าสิบหมดทุกตัว
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เท่ากันหมดเลย
ferret
แต่อันนี้ไม่ใช่ นี่เป็นลูกผสม
อ๋อ ขนยาว
ferret เท่าไหร่ครับ
ตัวเหล็กขายแล้ว
ขายแล้ว
ค่ะ
ไปเท่าไหร่เอ่ย
หกหมื่นเอ้ยหกพันห้า
หกหมื่น หกพันห้าคู่หนึ่งอ๋อแต่ขายไปแล้ว อันนี้แกตบี้แท้ใช่ไหมครับ
ขนยาวไหมคะ
ขนยาวก็มีนะ
อ่า ขอดูเป็นพันธุ์ขนยาว
อ่า
ซิงถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมจะได้ส่งให้น้อง
ไม่ไม่มีขนยาวนะ
มีแกตบี้
ไม่มีขนยาว
มีไซส์เล็กเลย
วันนี้ก็ขนยาว
อ่า
โอเค
แกตบี้ดำ
จะถามเต่าถ้าเต่าตัวใหญ่ลดได้เต็มที่เท่าไหร่
<laughs> เรามาดูเต่าน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเต่าดาวอินเดียนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่พัน บาทแล้วตัวใหญ่ล่ะครับ
ตัวใหญ่ก็มีดาวด้วยไอ้เลี้ยวพา
มีดาวกับเลียวผาด
ออกมาทำไมอยู่
ราคาเท่าไหร่ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่
หมื่นแปดนะครับ ตัวใหญ่หมื่นแปดกับตัวเล็กหมื่นหนึ่ง มันก็ไม่เล็กนะเพราะมันมีเล็กกว่านี้อีกสี่พันกว่า อืม แล้วก็อันนี้ชูก้า นอนอยู่ในกะลามะพร้าวเป โอ้หางเป็นป้องเลยตัวนี้หางสวย แล้วก็ด้านบนเป็น normal ธรรมดา ส่วนตัวนี้ meerkat นอนหลบอยู่ใต้เป อากาศร้อนครับ ตาเอ๋ เออ ตาลอยแล้ว จะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้ว ไปดูตัวนี้หงายหลับเลย sugar normal น่าจะเป็นลูกโทนไซส์ใหญ่มาก เอาไปคู่หนึ่ง
สวยใช้ได้
สวยเลย
แต่ต้องไปป้อนเขาหน่อย
เพิ่งมาวิ่งหน่อยตื่นตื่นหน่อย
มาเลยอ่าเป็นตื่น
อีกัวน่า albino นะครับสองหมื่นบาท
อืม
เหลืองตาแดง อยู่ตัวเดียวในกรง
ไม่ค่อย
กินผักนะครับอีกัวน่ากินผักนะครับไม่ได้กินเนื้อเนาะไม่กินแมลง albino สองหมื่นบาทไทย
ไม่แน่ใจ
มาดูหมูจิ๋ว
อ๋อ
หมูจิ๋วอยู่ในบ้านเต็นท์
หนูดูชูก้าด้วยสักครู่หนึ่ง
ได้คู่หนึ่งได้
ดูมันโยกอะไร <laughs> ชื่อชบาโอ้มีปลอกคอชื่อชบาโอ้เรียกแล้วออกมาเลยเอ้
ชบา
รู้เรื่องเลย <laughs> อืมพอเรียกก็ออกมาเลยน้องชบา
รู้เลยแหละ
แสดงว่าต้องมีทองเอกด้วยนะเนี่ย <laughs> อ๋อทองเอกอยู่ร้านนู้น <laughs> ทองเอกอยู่อีกร้านหนึ่งงั้นเหลือแต่ชบาอยู่นี่ ชบาเอ้าตก <laughs> ชบาหงาย
เอาเลยเลยไม่ให้จับ
เออร้องเลยไม่ให้จับ
สบายมา
นั่นเรียกก็เดินตามชบา
อ๋อยังเหลืออะไรเนาะ
น้องชบา ตามหา พี่ทองเอก <laughs> Fennec fox ก็ยังมีอยู่นะครับ ร้านพี่พามาดูได้เลย มีสามตัวตอนนี้ มาเจอของแปลกครับ ลิงนกฮูก ตาโตมาก กินผลไม้นะครับลิงนกฮูก ตาโตใหญ่มากเลย
เวลาก็พอละ
ซูคาต้ายักษ์ตัวเบิ่มเลยตัวนี้ให้กินแอปเปิลด้วย
เวลาส่งนอกอะจะกินกันก่อน
ตัวใหญ่มากเต่าตัวนี้ ตัวนี้บูธเบบี้นะครับ ขี้อายหลบอยู่ในเปไม่เห็นเลย นอนหลบอยู่ในเปกัน บูธเบบี้ ส่วนตัวนี้
ดูท่านอนแต่ละตัวสิคะ
อะไรเนี่ยวายอาปากหวอ เป็นไงบ้าง อ่า <laughs> อ่า มันอ้าปากหรือมันขู่เนี่ย
ท่านอนแพรรี่ยัง
<laughs> นี่แคลรี่ด็อก
ตัวนู้น
เอ่อของหมดนะครับ ตอนนี้พี่พาบอกของหมดแล้ว
ตัวล่างค่ะ
ส่วนตัวล่างดูสิ ใหญ่มาก
อ่าแผ่กันเลยค่ะแต่ละตัว
<laughs> ไปแล้ว bye bye ชบา นอนหลับปุ๋ยเลย พามาดูด้วงนะครับ ตอนนี้ด้วงเหลือน้อยเนาะ เหลือแค่นี้เอง ราคาตามที่ติดไว้เลยนะครับ แปดร้อย เจ็ดร้อย เนาะ นี่ หกร้อย แล้วก็เล็กสุดคือสี่ร้อย หลบอยู่ด้านใน นี่ไงพ่อทองเอก หมูแคะ ตัวละ สองพัน บาท หอยยักษ์ <laughs> มันเป็นหอยอะไรพี่ หอยยักษ์แอฟริกา โอ้ใหญ่จริงๆ ใหญ่กว่าฝ่ามือคนนะครับ เนี่ยฝ่ามือพี่เขาเนี่ย ใหญ่พอๆกับฝ่ามือคนเลย หอยยักษ์แอฟริกา นี่ ดอเมาส์นอนเอาหัวจุ่มกัน หันตูดใส่ออกมาเลย อากาศร้อนครับวันนี้
เอาเอาไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่า
มีลูกชิวาว่าน้อยตัวเล็กมากนะครับ มีอยู่สี่ตัว แล้วก็นี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามตัว ตัวนี้น่าจะเป็นทีคัพนะครับ ไซส์เล็กที่สุด
เออไปหากิ่งไม้มันเกาะบ้างสิ
ผมพามาดูปูเสฉวนนะครับ ไอตัวเนี้ยโดดไปอยู่ที่ขานู้นได้ยังไง ไปตัวเดียว ที่เหลือเกาะบนกิ่งหมดเลย ที่เขาให้กิน อันนี้อะไรแคนตาลูปใช่ไหมนัน
ใช่ผลไม้ค่ะ
ผลไม้แคนตาลูป
กินผลไม้
เลี้ยงในทรายชื้นๆ น้ำแฉะหน่อยนะครับ เกาะขึ้นมาตามกิ่งเต็มไปหมดเลยปูเสฉวน สี่ตัวร้อยตกตัวละยี่สิบห้าบาทนะครับ นี่ อันนี้ให้กินฟักทอง แต่ตัวนี้ให้กินแคนตาลูป อันนี้แกตบี้ขนยาวหน่อยนะครับอันนี้ยาวชัดเจนเลย แกตบี้ออกมาในท้องตลาดเยอะแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนอันนี้ขวัญ ตัวนี้ขนยาวแล้วทรงสวยแล้ว พันธุ์อะไรนะพี่โคโลเน็ต โคโลเน็ต แกตบี้โคโลเน็ตขนยาว พี่ก็ฉีดน้ำใต้กรงให้หมานะครับอากาศร้อนมากวันนี้ หมาน้อยอยู่กันเต็มกรงเลย อากาศร้อนจริงๆวันนี้ ร้านพี่เนยนี้ดังจริงนะครับมีการมาถ่ายทำที่ร้านอีกแล้ว แต่ไม่ทราบว่ารายการอะไรนะครับ